ລະຫວ່າງທາງໄປນີ້ໄດ້ກະຮອກໂຕໜຶ່ງ ເຫຼືອໂຕນີ້ຖືກ ຢາມເບັດກົບກະຖືກຢູ່ຫົກໂຕ ນີ້ຖືກອຽນນະໂຕນີ້. ປາເສື່ອມຄືກັນ. ທັກທາຍສະບາຍດີຍາມເຊົ້າໆ ມື້ນີ້ເຮົາກຳລັງຊິໄປຢາມເບັດກົບນຳບັດນີ້. ຕື່ນມາຕອນເຊົ້ານີ້ກະ ສ່ວນແມ່ແຕງໂມກະຊິໜຶ້ງເຂົ້າຢູ່ບ່ອນ ເພິ່ນກິນກາເຟກ່ອນ. ສຸມາເດີນ້ອຍເອີຍ. ນະ ບັດນີ້ໄປຢາມເບັດກົບກ່ອນນະ ກັບບ່າວພົມມາ ເບັດປາຕາມຫຼັງ ເບັດປາຢາມຕາມຫຼັງບັດນີ້. ນີ້ນະ ລະຫວ່າງທາງໄປນີ້ໄດ້ກະຮອກໂຕໜຶ່ງ ມາຮອດເຄິ່ງທາງນີ້ ພໍດີພໍ້ກະຮອກ. ໄປຕໍ່ບັດນີ້. ສຽງກະຮອກນຳມັນ. ເຜົາອອກໄປແລ້ວ ໄປເລີ ຖືກລະ ຖືກໂຕໜຶ່ງ.
มันกินอยู่แต่มันบ่ได้ถือเนาะ แต่ตัวน่ะถือ อันนี้ก็กินนะ แต่ละอันกิน แต่มันบ่ถือ มันหลุดไปครับมันถือกะ เรือตัวนี้ถือ บ่ตายตัวนี้ โอ้ แน่นแท้ ตัวนี้ก็ถือ อยู่ไกลกันถือ สองโตเลย กูได้ฝากมาก็เห็นถืออยู่ นะ เอามายามเบ็ดกบก็ถืออยู่ 6 โต ถือ 6 โตแล้วก็ได้กระหอกอีกตัวหนึ่งมานี่ มีเสือกขาดอันหนึ่งนะ ซีเมนถือกบใหญ่ เสือกขาดเลย นี่ ถือจนเสือกขาดตัวนี้ ลองดูมันดึงนะ กบใหญ่แล้วแบบนี้ ดึง นั่นแหละ ได้ 6 ตัวก็โอเคแล้ว แต่ก่อนนี่กบลายเลย มาบัดนี้กบบ่ลายบัดใด แต่ยังเห็นอยู่ผู้หัวสลอนอยู่ อยู่ลุมนะกะฮะ ว่าบ่ลายก็ลายอยู่ได้ <laughs> ว่าคนมาใส่ดุน้องนี่นะ เนาะ ลายอยู่เนาะฮะ
หลายนะ
ผู้อยู่ คนมาใส่ดุน้องนี่ เสียงนกคอหน้าห้อง ที่มันห้องยามแรงก็เสียงมันห้องคาได้ก็ไปฟังเสียงมันห้องก็ไปยิงเอาได้เลยนกคอนี่ ไปบัดนี้เมื่อเด็กก็หอกตัวหนึ่งแล้วก็กบ 6 โตวประมาณบันได
มันอยู่นะ เที่ยวก่อนนี่จะเบ็ด 18 หลังได้กบ 10 ตัว
แต่ก่อนนี่มานกว่า กบมันเริ่มใหญ่เลยเนาะ
กบมีแต่ตัวเคอะๆเลย
แต่ก่อนนี่กบบ่ใหญ่
มาเที่ยวนี้
ตอนยางเมื่อก่อนเด้อ สิไปเบิ่งกกกระบกอยู่นี่ก่อน บางเทื่อหมูเขากิน ให้บ่าวผมมาเมื่อก่อนนะ จนขอยสิไปเบิ่งหมองกกกระบกในนี่ ว่าหมูเคยเขากิน จักหน่อยจังสิได้เมื่อยามเบ็ดปลา ได้นะ ยิงกระหอกตกลงมาแล้ว ไปต่อ กระหอกอะ มันถืกบ่คักปานใด ตกลงมานี่แหละ สิแม่นแล่นเข้ากระทืบพุ้นน่ะเลย เพราะว่ามันหกแถวนี้ แล่นเข้านี่นะ เบิ่ง เสียงนกค้อฮ้องอยู่นี่กะ นะ หมากกระบกนี่มันหลอนหมดแล้วนี่ สิมีสัตว์ป่ามากินแล้วบัดนี้ สัตว์ป่าเริ่มกินแล้ว มันหลอนในนี่แหละ หมูมักมากิน ยังใหม่ <coughs> มานี่ก็ได้กระหอกอีกตัวหนึ่งนะ ตุบข้างใหม่ มานี่ได้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ส่วนกระหอกตัวหนึ่งให้บาวผมมาเอาเมื่อก่อนแหละ เป็นซองโตนะมันนี่ กระแตลายนะ มันมาหากินมากระบก เสียงกระแตนะอยู่ในกกระบก จักเสียงนะ มานี่พอเห็ดปวกนะนี่ แต่มัน เห็ดปวกแบบข้าวเถาเลย แต่ยังกินได้อยู่ดอกสันนี่ มีหอยพอมากินเห็ดนี่ เก็บเอามาแกงนะ เถาแห้งเลย บัดนี้เฮาสิเลาะเมื่อบอนพุ่นนะสวายแหละ เบ็ดกะยังพันได้ยามอยู่เบ็ดปลา ได้ยินเสียงทีมงานเฮาเว้ากันอยู่นะ สงสัยมาครบทุกคนล่ะ โอ้ได้ยังตะพาน
บ่ได้ยัง
บ่ได้
บ่ได้เมื่อยเนาะ
โอ้ตะพานบ่มานมื้อนี้
จะได้บ่
อันนี้ได้
นี่เด้ โน่ ตัวหนึ่ง
ก็เฮ็ดตามหมู่หนึง
เป็นสองโตเลยได้กระหอกวันนี้
นี่ได้กระเหาะสองตัวแหละ
ที่จริงตัวที่สามน่ะตกเลยหักจักไปทางใดแหลกแล้วไปหาบ่เห็น
บ่ได้ยิงจักบาทเลย
กระหอกร้ายกระหอกร้ายอยู่พี่
เฮ็ดตาบคอดอเนาะ
ฉันยิง
เติมตลอด
เขาบอดบ่ได้เขาบอดฟ้ารถเติมรถ คนจะไปก็เติมที่ก็ยังไป มันไปบ่ได้
นะวันนี้ให้แม่แตงโมกับตาพาน ลกคนกระหอกถา ส่วนเฮาสิไปยามเบ็ดต่อนะบัดนี้ ใส่เบ็ดไว้แต่คืนนี้ตอนนี้ก็สวายละ เมื่อคืนนี่ว่าจะไปยามกับเมื่อยพากันนอนเมื่อคืนนี้ เลยบ่ได้ไปยาม เบ็ดก็จักสิถึกหรือบ่ได้ สวายแหละจังได๋มายามกะ ข้าไปยามเบ็ดกบก่อน มองเถอะเบิ่งคือบ่ถึกนะ บ่ถึกเลยมองคือว่า แนมไปบ่เห็นปลาเลย เบ็ดกะเด็กถึกปลาเสื่อมตัวนี้ โอ้ยปลาเสื่อมน้อยถึกเบ็ด นี่ถึกเอียนนะตัวนี้ ตายเลย โอ้ย นี่เงียบสมอยอยู่ โอ้ถึกปลาเสื่อมได้นี่เลย ถึกปลาเสื่อมอีกแล้ว ตัวนี้เด้ ปลาเสื่อมบ่นี่ ปลาเสื่อมคือกัน ตัวนี้แปลกนะครับ เสือกขึ้นฮอตเทิงพี่ แต่บ่ถือ ตัวนี้เบ็ดหอยอยู่แต่เทิงพี่คือเป็นแนวนั้น ถือจิกโตปลานะ
อยู่หันคือเห็นสองตัวสามตัวนี่ละ
บ่อันเบ็ดโตนะถือจิกโต สองโต ถ้าเบ็ด15อันยังถือ4โตผู้นี้
มีแต่ลูด
นะปลาถือเบ็ดกะ มันรุดไปหมดเลยเรืออยู่4โตนี่แหละมีปลาเสื่อม3ปลาเอียนตัวหนึ่งเอียนตัวหนึ่ง บ่ผมมากำลังย่ามอง มองกับบ่ถือได้ นะแล้วนะยามเบ็ด ได้จักโตปลาเบ็ดนะ
ชกโต
โอ้ยลุบ
มองน้อยถือหลายเติบได้
มองหน่อยถือปลาใหญ่อันนี้ลองดู <laughs> เนี่ยเกาะเบ็ดล่ะเบ็ดเกาะ
<laughs> รอหลังคืน
นั่นก็ได้4โตนะ3โตปลาเอียนตัวหนึ่งเป็น4อ่ะใส่เบาผมมาเมื่อก่อนนะขอสิไปหา เลาะดงแทนอีกก่อนพอได้ยินเสียงมาเข้าเห่านะ ขอยานหมูมันแลนมาทางนี้ อยากไปเบิ่ง อันเมื่อไรให้เขาเห็ดกินเลยเด้อ เห็ดกินทารถเขาสิไปหา ลัดเบิ่งก่อนเผื่อพอหมู เมื่อเขาเห็ดกินรถนั่นไปหาเลาะดงก่อน เพราะว่าได้ยินเสียงมาเขาเห่าอยู่ทางผู้นะ อยู่ไกลๆผู้แหละ บางทีหมูมันอาจจะมาทางนี้ ทางหน้าหมูลายแต่หมู แตกตื่นแล้วตอนนี้นะ มาเขาไล่ เสียงคนมาโหหมูนะ อ่ะวันนี้เขาก็ได้มาฮอดบอลนะ ทางทีมงานเขาก็กำลังปิ้ง เอียน จะทอดไว้ปลานะ ทอดเอา นะมื้อนี้เขาสิมาแกงกระหอกนี่ตัวหนึ่งใส่กับเห็ดปวก และปลาน่ะก็สิทอดเอาได้
ปลาเชเบ็ด
ตัวหนึ่งนี่ปิ้งไว้ เฮาสิมาฝักกระหอกแกงนะส่วนตัวหนึ่งเฮาสิปิ้งไว้ อันนี้ตาพานเพิ่นสิปิ้งกระหอกไว้
ให้กือนะปลากือก็
เด้
จงไว้เด้อปลาจะตู ปลากดนี่ก็ได้
ลายตัวให้
เสริมนี่
นี่นะเฮาสิมาแกงอันนี้ฝักแล้วแหละ ส่วนแม่แตงโมกำลังล้างเห็ดปวกสิแกงใส่กับกระหอก กำลังแกงกระหอกอันนี้ อันนี้ก็ปิ้งไว้กระหอกตัวนี้ ส่วนแม่แตงโมก็กำลังสิทอดปลา ปลาถือเบ็ดถือหม่องมานี่ได้เท่านี้แหละ แล้วก็สุกนะแกงกระหอก แกงกระหอกใส่เห็ดปวก แล้วก็ สิทอดปลาต่อบัดนี้ นะปลาที่เราสิมาทอดกัน
น้อย แต่นำตัดนี้ มันทำให้ไปชอบเบิ้ง
แกงกระหอกแล้วมาทอดปลานะบัดนี้ นะแล้วบัดนี้เห็ดกินกะ
ว่าจะกิน
เราสิได้กินข้าวแล้วบัดนี้ มีอัน ทอดปลาแล้วก็แกงกระหอก แกงกระหอกใส่เห็ดปวก ติบข้าวติบน้ำมาบัดนี้
แกก็เหาะใช้ตาปู ลุง
แกงกระหอก
เมื่อเอาไหม
อืม
กิน ทอดปลาก็มี
มากินข้าวนะว่าทุกคน
แกงกระเหาะก็มี
มีทอดปลาอะไรกะแกงกระหอกมาเนี่ย
น้ำจะมา
ไหวได้ถึงมันถึงกินทอดนี่
น้ำมันเนี่ย
ตอนนี้เราก็กินข้าวกินน้ำแล้วนะบัดนี้ เราก็จะได้พักผ่อนแล้ว และคลิปนี้เราก็จะได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ ขอขอบใจที่ติดตามรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่